สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะ จะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เห็นนะครับ ที่ว่าต้นไม้นะครับล็อตแรกที่ว่ายังส่งไม่ได้ ยังรอส่งนะครับ ผมอยู่ในการอยู่ในการรอตรวจสอบนะครับ ในการขนส่งไปไทยเรานะครับ หรือว่าไปต่างประเทศไปประเทศอ่าหลายๆประเทศด้วยกันนะครับ ที่มีออเดอร์ไว้แล้วนะครับ จัดออเดอร์ไว้เรียบร้อยนะครับ รอเตรียมส่งให้ลูกค้าเนาะหนุ่มเกษตรก็จะจัดเป็นโซนนะครับ อันนี้โซนก็คือล็อตแรกนะครับล็อตแรกที่จะส่งไปไทยเรานะครับ จะมีพี่ๆเพื่อนรออยู่นะครับ ผมก็ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เห็นนะครับอ่าต้นไม้เพื่อนๆที่สั่งไว้นะครับ ผมเข้ามาดูได้นะครับ ผมหนุ่มเกษตรก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ให้ดูความสมบูรณ์นะครับ สบายใจได้เลยว่า ต้นไม้นะครับที่ท่านจองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แล้วที่สำคัญนะครับ โตเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพ่นยาวิตามินนะครับรดน้ำดูแลเป็นอย่างดีนะครับเนี่ยอยากจะให้พี่ๆเพื่อนนะครับ สบายใจที่ว่าสั่งต้นไม้จากทางร้านหนุ่มเกษตรแล้วหนุ่มเกษตรก็พยายามอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กหรือว่าทาง channel YouTube นะครับ ประมาณนี้เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะเขียนนะครับ น้องแหม่มน้องแหม่มก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือลูกค้ามายุ่งไม่ได้นะครับ ในโซนในในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอ่าที่เก็บต้นไม้นะครับ พวกออเดอร์ที่ว่ามีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสั่งเข้ามานะครับ ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ยตอนนี้หนุ่มเกษตรก็หนักใจเหมือนกันนะครับ ผมเรื่องการส่งเนี่ยใจจะขาดอยู่แล้ว อยากจะส่งให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ที่ไทยเราให้มันจบๆไปเนาะเพราะว่าเข้าใจคนรอรอนะครับ รอเราสั่งของเราก็อยากจะได้ของไวๆแต่มันติดขัดที่ว่าการการส่งนะครับ ผมถามว่าส่งได้ไหมส่งได้นะครับ เดี๋ยวอ่าหนุ่มเกษตรก็คุยกับเฒ่าแก่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุยเอ่อสามวันสามวันสี่วันที่แล้วนะครับ ว่าประมาณเขาว่าประมาณน่าจะไม่เกินสิบวัน เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆก็คือประเทศเกาหลีเขาเปิดม่านฟ้าวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ แต่การขนส่งนะครับ ผมมันก็ต้องมันก็ต้องเตรียมนะครับ เตรียมแล้วก็อาจจะมีออเดอร์ไม่ใช่จะอ่าขนส่งเฉพาะที่ร้านหนุ่มเกษตรที่เดียวนะครับ ที่อื่นๆส่งระหว่างประเทศหรือว่าส่งต่างประเทศมารวมกันมันอาจจะเยอะนะครับ ก็ต้องต่อคิวรอคิวกันหนุ่มเกษตรก็จะรู้คร่าวๆประมาณนี้แต่เฒ่าแก่ก็บอกแล้วครับ บอกว่าอ่าประมาณสิบวันนะครับ น่าจะไม่เกินสิบวันหรือสิบวันนาทีครับ ตีไว้เลยสิบวัน นับจากที่หนุ่มเกษตรคุยกับเฒ่าแก่สองวัน สองสามวันที่แล้วนะครับ ผมก็ เพื่อนๆนะครับก็ดูดูแล้วก็สบายใจได้เลยนะครับต้นไม้ที่หนุ่มเกษตรเก็บไปให้นะครับที่ว่า อ่าเพื่อนๆได้สั่งจองไว้เนาะเนี่ยให้ดูนะครับความสดสมบูรณ์ของน้องเขาพิงพิเศษเรานะครับยังมีความสมบูรณ์ ถ้าส่งได้หนุ่มเกษตรสบายใจเลยล็อตสองนะครับจัดจัดมาเต็มๆเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าของยังไม่ออก ไปประเทศอื่นก็ไม่สามารถที่จะส่งออกนอกประเทศได้เลยนะครับผม ก็รอ รออย่างเดียวนะครับผมไวๆนี้นะครับหนุ่มเกษตรก็ ถามการตลาดถามเท่าแก่ตลอดนะครับถามแทบจะทุกวันว่า ส่งได้ยังส่งได้ยัง ก็ หวังว่าพี่ๆเพื่อนจะเข้าใจนะครับผม เนี่ยหนุ่มเกษตรก็ มีอะไรจะมา อัปเดตนะครับหรือว่าถ่ายภาพบรรยากาศที่ว่าต้นไม้พี่ๆเพื่อนได้ได้สั่งไว้นะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นทางเชียงใหม่ เนี่ยเชียงใหม่ ก็จัดไว้ให้อย่างดีอย่างสวยนะครับโซนใครโซนมันอยู่แล้วนะครับติดป้ายชื่อไว้อย่างดี จะประมาณนี้ แล้วล็อตสองนะครับล็อตสองหรือว่าพี่ๆเพื่อนท่านไหนที่ทักเข้ามาหาหนุ่มเกษตรเนาะ ก็ บางทีหนุ่มเกษตรก็ ไม่ได้ตอบนะครับผมบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่อยากจะตอบช่วงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะรับปากยังไงเนาะ ก็เลย อ่ารอรอล็อตแรกนะครับรอล็อตแรก ไปก่อนนะครับรอล็อตแรกส่งได้ก่อน ถ้าส่งได้เรียบร้อยนะครับผมแล้วหนุ่มเกษตรก็จะตอบทุกคอมเมนต์ทุกอ่าการทักถาม นะครับ อ่าก็จะให้น้องแหม่มเขา นะครับตอบกับพี่ๆเพื่อนนะครับหนุ่มเกษตรก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็จะประมาณนี้ สวยมากนะครับให้ดูความสมบูรณ์ ของมีเยอะนะครับของมีเยอะ เดี๋ยวถ้ารถแรกผ่านไปได้เนาะ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็ก็จะคัดนะครับ คัดไว้อีกคัดไว้ให้ อ่าเพื่อนๆนะครับชาวไทยเราให้แบบสวยๆแล้วกันให้แบบถูกใจถูกใจเลย เนาะ เพราะว่า ส่วน อ่าอะไรนะ ไว้นะครับ ส่วนไว้นั้นมันน้อยนะครับ ก็ยัง ไม่ได้ ยังไม่ได้ขายเนาะ เพราะว่าเท่าแก่เขาส่วนมากเขาจะส่งไปทางยุโรปนะครับ ทางสหรัฐบ้างทาง ที่ยุโรปนะครับผม แต่ส่วนมากหนุ่มเกษตรก็จะไปเก็บไว้ในห้องด้วยนะครับเก็บไว้ถ้าเผื่อส่งไทยได้บางทีก็จะส่งไปให้ อ่าทางบ้านเลย เอาเก็บไว้นะครับไปขยายพันธุ์ไว้ที่บ้าน เดี๋ยวก็ต้องลองนะครับรอการส่งให้ได้ก่อน เนี่ยสบายใจได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นไว้ทั้งนั้น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็นำ ภาพ บรรยากาศ ต้นไม้นะครับผม ที่ ได้สั่งกันเข้ามานะครับอยากจะให้มั่นใจได้นะครับผมหนุ่มเกษตรยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีดูแลไว้เป็นอย่างดีรอการขนส่งอย่างเดียว นะครับ รอการส่งไปไทยอย่างเดียวนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับผมใจเย็นๆหนุ่มเกษตรก็ใจร้อนเหมือนกันก็อยากจะส่งให้ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้อัปเดตให้ดูนะครับผมไว้ตรงที่เหมาะๆด้วยไว้ข้างหน้าต่างเฮาส์นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ตะวันตกเนาะ ก็ได้ได้รับแสงแดดยามเย็นอ่อนๆพอดี เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมดูแลให้อย่างดีเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดต ต้นไม้ ที่ เพื่อนๆนะครับได้สั่งจองไว้แล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม